สวัสดีค่ะครูอิงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของครูอิงในเด้อค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะครูอิงค่ะ แม่นี่แม่สาวเด้อค่ะท้องเงินอุทัย6 เดือนแล้วค่ะ แม่นี่นี่ แม่ฟ้าพลาวค่ะ เราสูง143บ่ขาดค่ะ144ตีไปที่บวกลบ1ค่ะ แต่143นี่ไม่ขาดค่ะควายตัวนี้แข้งขาใหญ่ความพิเศษของมันคือแข้งขาใหญ่ค่ะ ขาใหญ่มาก แล้วก็เขาหางดีค่ะ เงาหางใหญ่ค่ะ ท้องแม่สาวค่ะ ลำดีค่ะตัวนี้ ลำยาวอ่างกว้างค่ะ และหน้าสวยมากค่ะ หน้าเขาตกคันช้อนด้วยค่ะ ควายตัวนี้ แต้มชัดค่ะ อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจำชัดหน้าสวยค่ะ ท้องเงินอุทัยค่ะ โดยเฉพาะไอเอิกมะพร้าวด้วยค่ะ เอิกมะพร้าวย่อนตั้งแต่เป็นสาวค่ะ ท้องแรกนะคะนี่ เอิกมะพร้าวย่อนแล้วก็กว้างค่ะ เอิกมะพร้าวย่อนจังสี่กว้างจังสี่คือทรงลูกดีค่ะ กระดูกใหญ่ค่ะ ควายตัวนี้สังเกตเบิ่งที่ขาค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เกิงลำดีค่ะ หางค่ะ หางใหญ่แห้งค่ะ สังเกตเบิ่ง แล้วก็หางลามผัวหางดีค่ะ หางเป็นผัวถ่ายดีค่ะ เขาถ่ายดี ครูอิงเอามาให้ชมเด้อค่ะ ทองเงินอุทัย ไผมักควายสายเลือดนะคะ ใครที่มือใหม่หรือใครที่ชอบควายสายเลือดนะคะ แล้วก็ทองเงินอุทัยนะคะก็มาเบิ่งอยู่หน้าคอกครูอิงได้นะคะ เบิ่งกันอยู่หลังคอกนะคะ เบอร์โทรของครูอิงก็0864699447 นะคะ มาชมที่คอกนะคะ เน้นชมที่คอกชอบค่อยต่อรองได้ค่ะ ค่ะ บาดนี้ครูอิงก็มีควายเทือกหน่อยเด้อค่ะ ควายตัวนี้15 เดือนค่ะ 1 ปีกับอีก3 เดือนค่ะ เราเป็นลูกเพชรดำค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งขาใหญ่ค่ะ ขาใหญ่มาก กระดูกขา กระดูกเขาก็ใหญ่ค่ะ หน้าผากกว้างค่ะ บัดนี้ไปเบิ่งตัวแม่เขาเด้อค่ะ นี่ค่ะแม่เขา แม่เขาสูง148ค่ะ กระดูกใหญ่คือกันค่ะ อัตลักษณ์ชัด ตาแต้มแก้มจ้ำชัด เป็นควายโค้งใหญ่กระดูกใหญ่ค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูก ขาใหญ่มากค่ะ หางที่เป็นจังสันก็คือหางเขาก้อน้ำหมักจับค่ะ เบิ่งแล้วนี่ก็คือหางขาดค่ะ ขนหางก็ขาดค่ะ แต่กระดูกใหญ่นี่กระดูกใหญ่งามดีค่ะ แม่เขาท้องแล้วค่ะท้องบักยกมงคล ท้องหยกมงคล6 เดือนค่ะ แต่กระดูกขากระดูกแข้งใหญ่มาก กระดูกเขาก็ใหญ่ เขาตกคันช้อน ให้เบิ่งชัดๆ ให้เบิ่งเต็มๆค่ะ สูง148ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งหน้าเขาค่ะ หน้าผากใหญ่กว้างค่ะ หัวสีทอง ตาชัด ตาแต้มชัดนะคะ วงเขาสวยมากค่ะ ตัวที่สิเปิดก็คือลูกชายเพิ่นเด้อค่ะ นี่ค่ะ ใครสนใจสิเอาไปเป็นพ่อทับฝูงเด้อค่ะ ตอนนี้เราได้13 เดือน ปี 1 ปีกับ3 เดือนค่ะ หรือ15 เดือน กระดูกเขาใหญ่มากค่ะ ขาใหญ่ค่ะ ใครสนใจเสียไปเป็นพ่อพันธุ์ทับฝูงเป็นควายคุมฝูงนะคะ ก็ติดต่อคุยมาได้มาเบิงอยู่หนาคอกได้ค่ะ ราคากะด้วยสายพันธุ์ตัวผู้เนาะนะคะ กะพ่อปันได้ค่ะ ราคากะ คอกครูอิงก็ถือคติตรงที่ว่า ให้พี่ให้น้อง ให้ราคาพอไปได้พอฟังได้นะคะ บัดเวลาเฮาไปซื้อนำผู้อื่น เฮาก็สิสามารถไปต่อได้คือกัน เพราะฉะนั้นครูอิงก็จะบ่ว่าผ่านหลายค่ะ แต่ต้องเอาคนที่มักค่ะไผมักกะมาเบิงมาชมเอาเด้อค่ะ ควายน้อยตัวนี้เขาหางดีค่ะ เงาหางดีแห้งหางแหย่สวยค่ะ หางไม่ได้สั้นเหมือนแม่นะคะ โอเคค่ะ นะคะหน้าผากกว้างค่ะหน้าสวยหน้าหล่อค่ะ หน้าหล่อขาใหญ่ค่ะ สนใจก็ทักครูอิงมาได้เด้อค่ะ แม่เขาใหญ่สวย เขาตกคันช้อนสวย ลูกก็คือสิบ่พลาดค่ะ ลูกบ่พลาดแน่นอนค่ะ ลูกชายเรานะคะ นี่คือแม่ค่ะ ด้วยหลักการแล้วจะซื้อลูกต้องเบิ่งแม่สิซื้อแม่พันธุ์ต้องเบิ่งลูกเนาะค่ะ จังได้ก็มาเบิ่งมาเยี่ยมคอกครูอิงได้เด้อค่ะทรัพย์สุวรรณ์ฟาร์มอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เบอร์โทร 0864699447 ค่ะ นี่ค่ะ ลำตัวดี ท้ายดี หางแหย่ดีค่ะ หางลาม และที่สำคัญค่ะ ไข่สวยมากค่ะ ไข่สวยมากค่ะ พร้อมแบ่งเด้อค่ะ ควายน้อยตัวนี้ พูนค่ะ แม่เรางามแห้งค่ะ ยืนแบบสง่ามากเลยค่ะ อยู่ข้างหลัง <laughs> แม่งามตาค่ะ ค่ะ ตัวที่สามค่ะ แม่เนื้อทองค่ะ สูง146ค่ะ เราเป็นลูกของเจ้าเทพทองค่ะ เป็นลูกสาวของเจ้าเทพทองสายอุทัยค่ะ แต่ควายตัวนี้ค่ะ กระดูกใหญ่สวยทึกบึกบึนอีกแล้วค่ะ ปากใหญ่กินเก่งค่ะ เขาตกคันชอนได้ลูกตัวที่สองในท้องค่ะท้องเจ้าสั้น8 เดือนค่ะ เบิ่งตัวตนค่ะ ตัวตนอ่างลึกดีค่ะ อ่างลึกกว้างดีค่ะ เขาไล่ดีค่ะ และหางลามยาวค่ะ เขาตกคันช้อนสวยกระดูกใหญ่ค่ะ กระดูกใหญ่หน้าสวยค่ะ ใครที่สนใจแม่พันธุ์ใหญ่ๆแม่พันธุ์สูงๆทอง ในท้องลูกตัวดีๆนะคะก็ติดต่อครูอิงมาได้นะคะ มาเยี่ยมชมที่คอกจะดีกว่านะคะ อยากให้มาเห็นตัวจริงค่ะ การที่สิซื้อควายเราต้องไปเบิ่งตัวจริงเนาะไปพิจารณานะคะมักจังถามเพิ่นจังแบ่งเพิ่น จังขอต่อรองเพิ่นนะคะ แต่ให้เห็นตัวจริงซะก่อนเนาะนะคะ ซื้อไปเราจังสิบ่เสียดายทีหลังนะคะ นี่แหละค่ะแม่เนื้อทอง แม่เนื้อทองสูง 146 ท้องเจ้าซัน 8 เดือนค่ะ ท้องตัวที่2นะคะ กระดูกขาใหญ่ค่ะ บ่ผิดหวังค่ะควายตัวนี้เอิกมะพร้าวใหญ่กว้างค่ะ